ก๋วยเตี๋ยวพวงเมนูแซ่บๆที่ทำขายหน้าร้านก็ได้ กินง่ายขายง่ายกำไรดีขายออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนอย่างละเอียดเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากการทำน้ำปลาร้าก่อนนะครับ ใส่เข้าไปครับ อันนี้อันนี้คือปลาร้ารวมนะครับ ก็คือจะมีเนื้อปลาด้วย แต่ผมไม่ใช้ปลากระดีนะ เพราะว่า ปลากระดีก้างมันเยอะ เวลาเรามาต้มเนี่ยเราจะใช้เป็น ปลาร้าตัวนี้เลยนะ ต้องล้างนิดนึงนะครับอ่า น้ำกระเทียมดองครับ ใส่เข้าไป สับปะรด ตัวนี้นะครับจะ สับปะรดเปรี้ยวก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการดับกลิ่นที่มันแรงมากๆของปลาร้าด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมเข้าไป น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก อันนี้เดี๋ยวเราต้มนะครับให้เดือดเลยนะครับ ต้มให้เดือดเลย ตอนที่เราใส่น้ำมะขามเปียกนะ พอใกล้จะครบเวลาครึ่งชั่วโมงที่เราต้มมาแล้วเนี่ย เราชิมรสดูนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันอ่อนเปรี้ยวนะครับ ให้เราเติมน้ำมะขามเปียกช่วงท้ายนี้ได้นะครับ นะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ โอเค รสชาติอร่อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยวพอเดือดแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดเตาได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วสำหรับน้ำปลาร้าปรุงรสของเรานะ โอเค เดี๋ยวเราจะนำไปกรองกันนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็นำไปปรุงก๋วยเตี๋ยวเรานะครับ แล้วก็ นำไปกรอกใส่ขวดได้เลยนะครับ น้ำปลาร้าปรุงนะครับ เราก็จะใส่ในหลอดช็อตแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำขลุกขลิกเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พริกป่นนะครับ เราก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชา หรือหนึ่งช้อนกาแฟนะครับ ประมาณนี้โอ้แค่นี้ก็เผ็ดเหลือเกินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมีกระเทียมด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นกระเทียมไทยครับ ก็หนึ่งชุดเนี่ยเราใส่ไปประมาณสักสามเม็ดนะครับ ก็กำลังดีเลย เมนูนี้มันต้องมีกลิ่นกระเทียมมันถึงจะอร่อยนะ แคบหมูนะครับแคบหมูเราก็ใส่ชั่งน้ำหนักประมาณสัก สิบถึงสิบสอง กรัมนะครับตัวแคบหมูเนี่ยมันมีความเบาอยู่แล้วเนาะ อ่า นี่สิบสอง กรัมพอดีเลยเป๊ะเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเขาไปหักเองนะครับ อ่ายาวๆแบบนี้นะครับลูกค้าจะได้ดูแบบรู้สึกว้าวหน่อย เราจะใช้เป็นเส้นจันทร์นะครับนะเส้นจันทร์หรือจะใช้เป็นเส้นเล็กแต่เราใช้เป็นเส้นสดนะครับ ก็น้ำหนักแปดสิบกรัมนะครับต่อชุด เกือบเกือบได้แล้วอีกนิดเดียว อ่าเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเกินนิดหน่อยอ่าแปดสิบเอ็ดกรัมนิดหน่อยฮะได้นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
นิดหน่อยถือว่าเป็นกำไรลูกค้าครับเชฟ
อ่าคือในส่วนของตัวเส้นน่ะต้นทุนมันไม่สูงเรายังพอแบบเผื่อๆได้นะให้ลูกค้ารู้สึก เอ่อเขาเรียกอะไรเลยความอร่อยแบบอิ่มมานิดนึง <laughs> นะ ตัวแคบหมูนะครับเราต้องซีลด้วยนะเพราะว่ามันจะ มันจะไม่กรอบนะถ้าเกิดสมมุติไม่ซีลหรือมันโดนลมนะครับอืมก็ต้องซีลนิดนึง
ถ้าเกิดไม่มีเครื่องซีลทำไงครับเชฟ
เรากดในน้ำแล้วก็หรือเราใช้วิธีการแบบ ซีลปากแบบโบราณจุดเทียน ลนโอเคเกิดทันไหมเกิดไม่ทันใช่ไหมนั่นว่าแล้ว เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นเส้นสดเนาะ แล้วก็เหตุผลที่ซีลเนี่ยทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการแพ็คด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดไปตีโป่งเนี่ยมันก็จะเปลืองเปลืองพื้นที่นะมันก็จะพองแล้วก็โอกาสที่เวลากระแทกแล้วแตกก็มีนะครับเพราะนั้นซีลดูดสูญญากาศไปเลยดีกว่า ตัวพริกนี่เราต้องซีลนะซีลเราต้องซีลทุกตัวเลยนะครับ ไม่ต้องดูดสูญญากาศนะครับสำหรับพริกก็ซีลแค่ปิดปากถุงอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาแพ็คกัน ถุงอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นไซส์ หกคูณสิบ นะครับหกคูณสิบ อ่าเราก็เอาทุกอย่างนะครับที่เราทำการซีลไว้แล้วนะครับมา แพ็ครวมใส่ถุงนี่แบบนี้นะครับ น้ำปลาร้าใส่เข้าไป แคบหมูนะครับ กระเทียม กับพริกป่นนะครับอ่าใส่อย่างละแพ็ค ใส่เข้าไปนี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเย็บใส่ แผงกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเย็บแม็กนะครับติด นี่เราก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวพวงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมารอละ เราจะใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ รวนเส้นนะครับ เพื่อให้เส้นนิ่มก่อนนะ เวลาที่เราทำขายก็แบบนี้นะครับ ใส่น้ำไปหน่อยนึงก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เส้นมันนิ่มก่อน โอเค พอเส้นนิ่มแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาร้าของเราลงไป ใส่ไปประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กระเทียมครับใส่ลงไปเลย กระเทียมประมาณสัก สองสาม เม็ด อันนี้ปิดเตาได้เลยนะ ปิดเตาได้เลย แล้วก็ พริกป่นตามชอบครับ ชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย โอเค เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย โรยด้วยผักชีฝรั่งซอยนะครับ แล้วก็ แคบหมู แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟลูกค้าครับ มาแล้ว อืม
โอ้โห น่ากินมาก ทำไมของเขาเยอะกว่า
นะ
<laughs> ชิมเลยนะ
เอาเลย
อืม หอมมาก
เผ็ดกันใช่ไหม รอแป๊บหนึ่ง อร่อยแซ่บสดอควาฟิน่า ขายก๋วยเตี๋ยวพวงแซ่บๆแบบนี้นะครับ คู่กับน้ำดื่มอควาฟิน่าเย็นๆนะครับ ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Hydro เซเว่น การกรอง เจ็ด ขั้นตอน ทำให้ได้น้ำที่สะอาดปลอดภัย มั่นใจว่าเสิร์ฟสิ่งดีๆให้กับลูกค้า สะอาดใสมั่นใจน้ำดื่มอควาฟิน่า น้ำดื่มที่ทุกร้านต้องมี สำหรับเมนูนี้นะครับ สามารถนำไปทำเป็นเมนูเสริมตามร้านส้มตำหรือร้านยำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่าสำหรับเมนูนี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ ถ้าเราจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวพวงขายเท่าไหร่ ไปดูการคำนวณต้นทุนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนของก๋วยเตี๋ยวพวงกันหน่อยนะครับในการคำนวณต้นทุนของก๋วยเตี๋ยวพวงเนี่ยผมจะคำนวณเป็นสองตารางนะตารางแรกจะเป็นในส่วนของน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับแล้วก็ตารางที่สองจะเป็นการเซตก๋วยเตี๋ยวแพ็คใส่ถุงนั่นเองนะครับอ่ะมาดูในส่วนของน้ำปลาร้ากันนะครับน้ำปลาร้าวันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำปลาร้าปลาสร้อยนะครับเนื่องจากเราจะมาต้มนะถ้าเกิดเป็นปลากระดีเนี่ยก้างมันจะเยอะไปนะครับมีสับปะรดนะครับสำหรับดับกลิ่นนะครับก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวเพิ่มความหวานกระเทียมดองนะครับใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะครับมีน้ำสะอาดแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียกผมเคยคำนวณต้นทุนละสามารถไปดูในคลิปเก่าๆได้ เราต้องใส่ค่ายิวไปครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นสับปะรดเนี่ยค่ายิวอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาเราซื้อมาซื้อมาทั้งลูกนะครับ โลนึงยี่สิบห้าบาทลูกนี้ที่ผมซื้อมาประมาณสองกิโลได้นะครับเวลาเราปอกเปลือกไปแล้วปอกจุกไปแล้วนะครับเหลือเนื้อที่เอามาใช้ได้จริงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมใช้การประมาณเอาเช่นน้ำปลาร้าเนี่ยซื้อมาเป็นถุงนะครับเวลาเทออกจากถุงเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ติดถุงผมก็ให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ใส่ในปริมาณเข้าไปที่ใช้นะครับต่อหนึ่งชุดนี้นะครับสูตรนี้เนี่ยทำมาแล้วเนี่ยชั่งน้ำหนักของน้ำปลาร้าได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสอง กรัมนะครับต่อไปมาดูเราแพ็คใส่ถุงกันบ้างนะครับในส่วนของเส้นก๋วยเตี๋ยวผมใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นสดนะครับเส้นนิ่มนะครับหนึ่งแพ็คเนี่ยเราจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณแปดสิบกรัมอันนี้ต้องชั่งด้วยนะ ในสูตรนี้ในตารางนี้นะครับผมคูณสี่เข้าไปนะครับเพราะว่าหนึ่งชุดใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวพวงสี่แพ็คนะครับ น้ำปลาร้าสามสิบห้ากรัมต่อขวดครับมีพริกป่นนะครับใส่หนึ่งช้อนชาครับมีแคบหมูอันนี้ชั่งน้ำหนักด้วยสิบสองกรัมนะครับแล้วก็กระเทียมประมาณสามกลีบนะครับก็สามกรัมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีกระดาษขาวเทาที่เราใช้เป็นแผ่นรองหลังเวลาที่เย็บตัวก๋วยเตี๋ยวพวงนะครับติดกันเป็นชุดนะครับอ่าแล้วก็จะมีขวดช็อตขนาดห้าสิบมิลลิลิตรนะครับตัวนี้ ราคาขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละที่นะของผมซื้อมาราคาค่อนข้างสูงนะครับถุงใหญ่เนี่ยมีหนึ่งร้อยห้าสิบขวดราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับเราก็ใช้ทั้งหมดสี่ขวดนะครับหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับหนึ่งชุดใหญ่เนี่ยนะครับหนึ่งชุดใหญ่เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดห้าสิบสามบาทสิบสองสตางค์สมมติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสตางค์ผมขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับก็จะได้กำไรต่อชุดนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแปดสิบแปดสตางค์อันนี้เวลาที่เราขายออนไลน์เนี่ยก็อาจจะมีค่าส่งนะครับขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถขายออนไลน์ได้ด้วยนะครับก็มีค่าส่งบวกเข้าไปเมนูที่ทำง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันด้วยนะครับ ก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับ เสริมนิดนึงรสชาติของน้ำปลาร้าปรุงเนี่ยสามารถปรับได้นะ ใครที่ชอบเปรี้ยวกว่านี้นะครับ ก็เพิ่มน้ำมะขามเปียก หรืออาจจะเพิ่มเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับ ใส่น้ำมะนาวขั้นตอนสุดท้ายเลยหลังจากที่ปิดเตาแล้วนะครับ ใส่น้ำมะนาวคนเข้าไปเลยนะครับนะ ก็จะทำให้มีรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นหอมขึ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการสั่งน้ำดื่มอควาฟิน่าไปขายที่ร้าน สามารถติดต่อได้ที่เพจ Aquafina Thailand ได้เลยนะครับ